แต้มสีเหลือง สี่ศูนย์สาม ให้เพลิดเพลิน ไล่เฉดเงาเขียวอี สองศูนย์แปด แบบสยุมกึ๋ยรองพื้นบางๆด้วยเขียวอ่อน สองศูนย์หก เอาให้สนุก ลงสีทับให้ชุ่มด้วยฟ้า สามศูนย์ห้า ก็สวยอยู่ สีครึ่งซีกใช้ส้ม สี่ศูนย์หก เฟี้ยวได้ใจ ลองทับด้วยแดงมืด เจ็ดศูนย์แปด ก็ดูดีใช้ได้ รีบหยิบสีน้ำตาล ห้าศูนย์เจ็ด มาปาดให้มัน คว้าแดง หนึ่งศูนย์สี่ มาแต้มแก้มอย่างระเรื่อ สีตาฟ้า สามศูนย์ห้า แต้มไม่ถนัดเพราะมันไม่แหลม สลับสีด้วยแดง หนึ่งศูนย์สี่ แทบจะเลอะเพราะมันทู่เหลือเกิน ใช้สีเทา หกศูนย์สอง ลงเฉดเงาผิว เห็นความสั้นแล้วละเหี่ยใจ ลงดำปิดท้ายร้ายจริงๆ ว้าวปิ๊งแวบหยิบสีเหลือง สี่ศูนย์สาม มาระบายขี้ฟันให้เหลืองอ่อย กระต่ายโย่งผิวชมพูมุ้งมิ้ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ เคลือบขนให้เนียนแบบบางๆด้วยสีทราย สี่ศูนย์หนึ่ง เติมม่วง เจ็ดศูนย์ห้า เป็นเงาขนริ้วๆพริ้วๆ คว้าชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ ระบายรองพื้นให้ทั่ว นีออนชมพูปาดเหลืองให้สีสดแสบลูกตา หล่อไปเปล่า ลูกตาสวยงามด้วยฟ้า สามศูนย์ห้า เหงือกเคลือบด้วยสีส้ม สี่ศูนย์หก ให้ออกรสส้ม ทับอีก layer ด้วยแดง หนึ่งศูนย์สาม แต้มขี้ฟันจนคล้ายหินปูนด้วยสีทราย สี่ศูนย์หนึ่ง ให้ดูมีสีสันดูแพง เสื้อมายากลสีชมพู หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เด่นดึงดูดสายตา ไล่เฉดเงาส่วนสีขาวด้วยสีเทา หกศูนย์สอง อย่างกรี๊ด ลงสีดำปิดท้ายให้มีมิติโดดเด่น เท่แสลด รองพื้นสีชมพูอ่อน หนึ่งหนึ่งศูนย์ ให้เนื้อเนียนนุ่มนิ่ม ละเลงบางๆด้วยม่วง เจ็ดศูนย์ห้า ขี้ฟันงามหยดย้อยด้วยสีทราย สี่ศูนย์หนึ่ง แววตามุ้งมิ้งใสซื่อตาดำๆด้วยสีดำ ว้ายน่ารักเกิน ปาดให้สวยด้วยสีชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ เฟี้ยวได้อีกใช้นีออนชมพู จัดหนักด้วยส้ม สี่ศูนย์หก ทับแดง หนึ่งศูนย์สาม ไม่เปรี้ยวก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้ว แต้มสีเหลือง สี่ศูนย์สาม ให้ดูดีมีระดับขูดสีเขียวอ่อนๆ สองศูนย์สาม ให้มีรสชาติ เสริมม่วง เจ็ดศูนย์สอง สีกระแทกตา ขัดรองเท้าให้เนียนด้วยชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ อู้ก็ว้าวอยู่ สาดผิว สี่ศูนย์แปด ให้ทั่ว ปาดให้เพลิน เฉดเงาผิวไล่ด้วยสีน้ำตาล ห้าศูนย์เจ็ด หยิบชมพูเข้ม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มาพ่นเล่นให้ดูเด่นสะดุดสายตา เสริมเฉดเงาสีชมพูมาเจนต้า เจ็ดศูนย์หก ยิ่งดูแพงแรงเหลือเกิน ตบชมพูอ่อนๆ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขัดผ้าให้เรียบเนียนเหมือนใช้เตารีดอบไออุ่น กล้าหยิบสีเทา หกศูนย์สองมาแต้มเฉดเงาอย่างประหยัดสุดชีวี แววตาดูเท่ด้วยสีม่วงเบอร์ เจ็ดศูนย์สอง <laughs> โคตรหล่อ ริบบิ้นสวยง่ายๆด้วยสีส้ม สี่ศูนย์หก สดจริง คนจริงไม่กลัวเลอะ ทับแดง หนึ่งศูนย์สาม ให้มันเละ จะดูเฟี้ยวขึ้นเป็นทวีคูณ เติมสีดำปิดท้าย รู้สึกง่ายพิลึก สีสวยได้ใจ สีผิวน้องนางนวลสวยด้วยสีเนื้อ สี่ศูนย์แปด ขัดให้เนียนด้วยสีทราย สี่ศูนย์หนึ่ง คอลลาเจนยังต้องชิดซ้าย เฉดเงาไล่ด้วยส้ม สี่ศูนย์หก อย่างอ่อนโยน สระผมด้วยนีออนชมพูให้ฟูฟ่อง ย้อมสีผมให้สลวยสวยเก๋ด้วยแดงเข้ม เจ็ดศูนย์แปด บำรุงเส้นผมให้มีวิตามินด้วยชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ ละเลงฟ้าคราม สามศูนย์สอง ให้ชุดแม่บ้านดูหรูหราหมาเห่า แต้มรอยเย็บให้ดูแพงล้ำค่าด้วยสีม่วง เจ็ดศูนย์สอง ขัดน้ำตาล ห้าศูนย์เจ็ด จนขึ้นเบาหวานให้รองเท้าเงาวิบวับ เฮ้ย น่ารักไม่หยอก กระพวนสดด้วยสีเหลือง สี่ศูนย์สาม กระแทกเงาส้ม สี่ศูนย์หก งามแต๊แต๊แต้มส้ม สี่ศูนย์หก ให้ติ่งและตึง และเสริมแดง หนึ่งศูนย์สาม จะดูมุ้งมิ้ง ฟุ้งฟริ้ง และเลงสีฟ้าทะเล สามศูนย์ห้า ปาดแล้วอารมณ์รู้สึกบ่อจอย ทับฟ้าคราม สามศูนย์สอง อีกชั้นอีกละลอก ยิ่งรู้สึกหน้าอย่างเฮี้ยเสริมเงาด้วยสีเทา หกศูนย์สอง ปัดบางๆพอ โคตรหล่อดูไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใคร โดเรมอนมีเครื่องแหง